ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มจะพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อฉลองเนาะพี่น้อง ครับของพ่อฉลองนี่ห่วยหลายงวดนี่เนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้บ่ได้ลงนะครับ <laughs> แต่ว่างวดนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่สองมิถุนายนหกแปดลาวพัฒนาออก สามเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งเก้า ครับเลขล่างก็ออก สามหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมือโปรแกรมพามาติดตามของพ่อฉลองต่ออีกเนาะพี่น้อง ครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเอาพ่อพนมาตัวใดนะครับ เป็นมั่วๆบ่พี่น้อง ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับลาวพัฒนาพ่อฉลองนะครับ ครับ บนล่างวิ่งรูดพี่น้อง สี่กับห้านะครับ ครับบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่สี่นะพี่น้อง ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่แปดนะครับ ห้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าศูนย์ ห้าแปดนะครับ ครับ ครับพอประเน้นให้ที่ C ได้พี่น้องและติด C นะครับ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่แปดนะครับ แต่ว่าหลักหาก็งามได้พี่น้องเด้อหาสองหาสามนะครับ ครับเลขสามตัวน้ำพี่น้อง สองสี่สอง สามสี่สาม ห้าสี่ห้านะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาหลักหากันมาเก่าน้ำได้พี่น้องเด้อ ครับ ครับพ่อแต้มก็เชเบิ้งได้พี่น้องเด้อพ่อเพชรเพิ่นส่งมาให้นะครับ นี่ครับลาวพัฒนา สี่วันพุธที่สี่นะพี่น้องเนาะมิถุนายนหกแปดวิ่งสี่กับห้าบนล่างเน้นที่สี่ สี่สองสี่สามสี่ห้าสี่แปด ห้าสองห้าสามห้าศูนย์ห้าแปด ครับเลขสามตัวกับสองสี่สองสามสี่สามห้าสี่ห้านะพี่น้องเนาะ ครับ เจนนะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อฉลองหลายๆที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข่าคอยปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆได้พี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม